ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ต้น พี่ต้น พี่จาม น้องจามนะคะ ก็มาส่งกำลังใจเนาะ โดยเฉพาะสายดันเด้อค่ะ ขอบคุณสายดันนะคะ สายดัน เพิ่นบอกว่าดันจนว่าแอวเสียพะนะ <laughs> ดันจนว่าแอวเสียพี่น้องเอ้ย แอวส่งไปข้างหน้าพู้นน่ะ เพิ่นดันดีหลาย เฮ็ดจั่งใดแอวจั่งสิคืนบัดทีนี้ อันหมู่สายดันเฮ็ดได้แอวสิกลับคืนมาคือเก่า มันต้องไปดันคืนแน่เนาะ แม่นบ่ เอาคุณเกษตรพาเพลินว่าขอตัว ขอบคุณนะคะ คุณเกษตรพาเพลิน ขอบคุณมากค่ะ แป๊บแป๊บนานมาก <laughs> เพื่อนๆว่าแป๊บแป๊บนานมาก ขอบคุณนะคะ คุณเกษตรพาเพลิน ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เพื่อนบอกว่าจ้าจ้าขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณเกษตรพาเพลิน พี่เลมอน พี่เลมอนใช่ไหม เอาใครคือเลมอน พี่ต้นใครคือพี่เลมอนครูอ้อยไม่รู้นะครูอ้อยไม่รู้ว่า คุณเกษตรพาเพลินเขาคือพี่เลมอนเหรอ รู้จักกันใช่ไหม คุณก้อยก็ไม่รู้ แต่ก็เห็นเพื่อนเข้ามาแวะมา เพื่อนเข้าแวะเข้ามาเรื่อยอยู่ คุณเกษตรพาเพลินแวะมาหามาให้กำลังใจก้อยเรื่อยอยู่นะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ อุ้ย เพิ่นว่าพี่เลมอนพะนะ ก้อยก็บ่ฮู้จักเพิ่นเด้ คุณต้นก้อยบ่ฮู้จักพี่เลมอนเด้ แต่ไม่รู้ว่าเพิ่นเป็นใคร แต่ว่าคุณเกษตรพาเพลินนี่เพิ่นเข้ามาบ่อยอยู่ เพิ่นมาส่งกำลังใจให้คุณก้อยบ่อยอยู่ แป๊บๆนานมาก เพื่อนบอกว่าแป๊บๆนี่แหละคือเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของก้อยเด้อแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บหลายแป๊บนะคะ ไม่ใช่แป๊บเดียว คันแป๊บเดียวคือเร็วอยู่แต่คันแป๊บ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 นี่คือนานมาก ถ้าแป๊บนี่นานมาก พี่เลมอนใช่ไหมพะนะพี่เลมอนใช่ไหมก็ไม่รู้ คุณก้อยก็ไม่รู้เด้อ พี่นิคม อ๋อ พี่นิคมเหรอ เอ้า พี่นิคม เออ พี่นิคมก็เคยก็รู้จักแกอยู่ เพราะว่าช่วงไลฟ์ใหม่ๆแกก็เข้ามาให้กำลังใจตลอด เพราะแกจะไปห้องพี่หน่อยไง พี่นิคมก็ไปห้องพี่หน่อย ช่วงที่ขึ้นไลฟ์ใหม่ๆก็คือมีพี่นิคมแล้วก็พี่หน่อย ที่รู้จักเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มาส่งกำลังใจเนาะ เอาบักเขียวไปไสล่ะบักเขียวแหม อันนั้นก็ว่าข่อยยากนำจั่งซี้แหล้วมาก็แวบๆแล้วก็ไปแหม มาให้ข่อยยากนำแล้วก็ไป คันว่าคันสิไปสอบก็บ่ไปสอบ ไปเรียนหนังสือก็บ่ไป ขี้คร้านก็ขี้คร้าน บัดนี้ก็มาจ่มแบ๊บๆๆแล้วก็ไป คันเราถามว่ากินข้าวกับหยังก็ว่าอย่ามายากนำข้อยท้องข้อยพะนะ โอ๊ยเนาะเจ้านี่ ก็ให้ยากนำแหน่ บัดนี้ก็ไปแล้วจักว่าไปไสล่ะบัดทีนี้ ไปตึกแหอีกแล้ว โอ๊ย ยากแต่นำตึกแห นี่มีแต่ชวนแต่หมู่ไปตึกแห ยามใดก็ชวนแต่เขาไปตึกแหอยู่นั่นน่ะ เบิ่งไปใส่ไปตึกแหก็บ่ได้อิหยังดอกพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ปลาตาบอด บัดนี้ไปตึกแหก็เฮ็ดปลาข่อเสียพะนะ ว่างหั้นว่าปลาข่อตัวบักใหญ่หลุดแหพะนะ โอ๊ย ได้แต่ปลาเข็งบัดทีนี้ บัดปลาข่อใหญ่ก็บ่เอา ไปหามาเด้อปลาข่อใหญ่น่ะ เฮ็ดมันหลุดแหน่ะ ไปเอามาคืนมาคือเก่า ไปเอาคืนมาเด้อปลาข่อใหญ่นั่นน่ะ ครูอ้อยอยากกินปลาข่อใหญ่เด้ มักคักเด้ปลาข่อใหญ่นั่นน่ะ เอามันไปไสล่ะบักเขียวอะ บักเขียวเสียอีกแล้ว ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ 8 ล้านดวงตา ตอนนี้ชั่วโมงกว่าละเด้ ตอนนี้ชั่วโมงกับอีก 20 กว่านาทีแล้ว อีกสักแป๊บก็จะขออนุญาต อีกสักแป๊บก็สิขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตขอตัวนะคะ ขอตัวลงไลฟ์ <laughs> ขึ้นมาทักทายพี่น้อง มาขอบคุณพี่น้องนะคะมื้อนี้ วันนี้ขึ้นมาทักทายมาขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาส่งกำลังใจให้คุณครูอ้อยเนาะค่ะเนาะ ที่ทำให้คุณครูอ้อยมีวันนี้ วันที่รอคอยมา วันที่คอยรอ <laughs> คอยรอไม่ใช่รอคอยนะคะ คอยรอ คอยรอแล้วก็รอคอย ที่ทำให้มีวันนี้ก็ต้องขอบคุณสายดันทุกคน ขอบคุณสายดันทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบ